ฉลองยกทะเลมาให้ถึงที่ เมญ่าจอปูเปิดสาขาใหม่ที่ปตทบางนาขาออกค่ะ บอกเลยนะคะว่าพิกัดเนี่ยหาง่ายมากๆ เข้ามาในปั๊มปตทก็จะเจอกับร้านเมญ่าจอปูค่ะ ที่สาขานี้นะคะมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆ ทั้งแบบแช่แข็งแล้วก็เลือกเซตให้ร้านทอดกินที่ร้านได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ร้านเมญ่าจอปูของเราเนี่ยรับประกันความสดใหม่ส่งตรงของสดมาจากทะเลระยองแน่นอนเลยค่ะ รับประกันความอร่อย เพราะว่าร้านเมญ่าจอปูของเราเป็นร้านชื่อดังในระยองของเราเป็นสูตรเด็ดสูตรต้นตำรับที่มีมายาวนานถึง
แถมสูตร
หกสิบ ปีเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ
และ
เมนูตามหานั้นก็คือจ้อปูก้อนจ้อไข่ปู แล้วก็จ้อปูจิ๋ว รับรองได้เลยนะคะว่าเมนูสุดฮิตเนี่ยยกทัพมาให้ทุกๆคนแล้วค่ะ ใครยังไม่เคยลองกิน อย่ามัวแต่มองค่ะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่อิ่ม มาเจอกันได้นะคะ ที่เมญ่าจ้อปูสาขานี้ เขาเปิดทุกวัน หิวเมื่อไหร่ อยากกินของทะเลสดๆอร่อย